สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ท่านผู้ชมคะสำหรับสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 กองทัพบกไม่นิ่งนอนใจค่ะ ช่วยเหลือประชาชนชาวไทยในทุกๆหนทางค่ะ
ครับซึ่งในขณะนี้กองทัพบกก็ได้เตรียมบุคลากรทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลค่าย โรงพยาบาลสนามนะครับ ไว้รองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในขณะนี้ครับ ไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
สถานการณ์ปัจจุบันมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ รวมทั้งผู้ตกค้างไม่ได้รับการรักษาตามระบบทำให้พี่น้องประชาชนเกิดข้อกังวลใจ กองทัพบกจึงได้ระดมทรัพยากร ขยายขีดความสามารถของโรงพยาบาลสนามที่มีอยู่เดิม และเพิ่มการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่หน่วยทหาร เพื่อดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ให้เข้าสู่ระบบของกระทรวงสาธารณสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดค่ะ
ใช่แล้วครับ กองทัพบกได้จัดเตรียมโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศ บุคลากรทางการแพทย์ สิ่งอุปกรณ์ และสถานที่ในหน่วยทหาร เพื่อให้รองรับผู้ป่วยได้หลายพันเตียง และล่าสุดได้ให้หน่วยทหารทั่วประเทศ ใช้อาคารสโมสร หรืออาคารอเนกประสงค์ เป็นโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรอง เพื่อประเมินอาการ และดูแลผู้ป่วยสีเขียวในเบื้องต้น ก่อนประสานส่งต่อให้เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลตามระบบของกระทรวงสาธารณสุข แต่ละพื้นที่ต่อไปครับ
น้องอาร์ตคะ โดยในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ กองทัพบกได้ใช้สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิต จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรอง สโมสรทหารบกค่ะ เพื่อเป็นศูนย์แรกรับผู้ป่วย ประเมินและดูแลผู้ป่วยสีเขียวในพื้นที่ ก่อนส่งต่อเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ซึ่งกองทัพบกจะเร่งเปิดดำเนินการ และให้สามารถรองรับผู้ป่วยให้ได้มากที่สุดค่ะ
แน่นอนที่สุดครับพี่ยีน กองทัพบกยืนยันจะดำรงการใช้ศักยภาพที่มีอยู่ในทุกมิติ เตรียมพร้อมและรับมือกับทุกสถานการณ์ ในการดูแลช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุด ลดผลกระทบที่เกิดขึ้น ตลอดจนลดภาระด้านสาธารณสุข พร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ข้ามผ่านสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
น้องอาร์ตคะในสถานการณ์ไวรัสโควิด
ครับ
-19 นี้นะคะ เรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นภารกิจที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ บุคลากรทางการแพทย์ของทหารนะคะ จึงมีความพร้อมและตั้งรับเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ วันนี้ผมและพี่ยีนก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ